วันนี้อย่ามาตั้งเพศนี่พี่คะ
เจ้าอ้อม คนลูกกี่กิโล สี่โลสี่ โอ้แม่เจ้า ได้เหงื่อซิกซิก แถมมาป้อหมาเห่า ไปสี่ห้าตัวว่ะ ถ้ามันจูโจมหล่นมาครบนี่ไรนะ ตายอย่างเครียดนะเจ้า พี่ก็เอาใหม่ น้อยๆ เหมือนจะอี้มันนะมันก็หล่นลง
น่าอัน
ไข่อะตักปีตะเกียกขี้ลูกเครื่องอะ
แมน
อ๋อกะโอ้ปิดหน้าปิดตาหมด
แน่นี่
แม่ก็ตอบ
มันอ้วนอ่ะ
แม่แม่ก็ตอบไปอะอย่างมาตั้งแม่นี่
แม่อ้วน
แม่ก็ว่าอ้อม
ไปไปตามหาเด็กๆไป
คนนี้อ้อม
อ้วนนะ
โอ้โห
ได้กี่กิโลล่ะ
สี่โลสี่
อ้อมประเทศ
ถ้าหล่นนี่ได้เป็นห้ากิโลแล้วถ้าหล่นตลอดอะ มาได้น่าปีพาเนาะ
โอ้บ่ได้
สักสัก
โอ้บ่ได้บ่ได้น้อง
ได้เลยก่อนไม่ได้แหละ
ต้องสงสารคนมีหน้ามีนวลของกะ
เออแต่
เออ
ไม่ค่อยเข้าใจนะพี่พา
แม่กับตี้ยังหล่นได้สองว่าสองตีมันหล่นตอนเหลืองได้แล้วอ่ะ
แต่ เปิ้นมาแต่หุ่นยังคุณลูกอ่ะ ต้องเข้าใจหน่อยกะ อย่าเฟี้ยวฟ้าวปัตตะ งุบงับปะกะบะโลก
เอาเดี๋ยวไปมาได้เนาะ ลูกก็ขึ้น
โอ้ย
เออเออรออ่ะโป้ตัดผมแล้วคนรอเลยอ่ะ
โอ้โหกินไอติม โอ้โห
ไอ้อารูนี่
ไอติมคนแท่งคนแท่ง
ว้าว
อ้าวจุ๊จ๋อย
ดำไอเดียมา
จะสวยเลือกไอติมแล้วเออ
สาวน้อยจุ๊สวย
เดียมาขาว
ครับ
โอ้โห คลา
ถ้าพี่เก๋ไปก็บอกเขาได้อะ เนี่ย ได้เนี่ย
โอ้ชอบ
รถแน่เนาะ
หล่นดิ๊กดิ๊กอ่ะ
คลาโอ้แก้ม อร่อยเกิน
ต้องฝืนเขาสิละผู้ดี แต่พอเราออนก็ลดหลายโลละ
เก้า เก้า
เก้า ตาผมย้ายปู่ฮัลโหลอ่ะ
ว้าวอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวไหวผมยาวพี่ก้อยอ่ะ พี่ผัวไปไหนนะ กำลังอาบน้ำ มีบ้าน
พ่ออะไรเจ้าแล้ว
เออมาล้างน้ำข้าวเออ
พ่อเนาะ
ต้องเฮาบ่รับบ่ได้บ่อาบมาน่ะ
แม่นะนี่อาบสองสามรอบพวก
แม่แม่เนาะปีก็ได้พ่อเนาะ
ที่ข้าเสียเวลา
วันนี้ก็อาบไปหลอมแล้วออกมาเนี่ย
อืมไอ้คุณชาย โบกมือโบกมือทักทายกล้องหน่อย
อ้ายกันลาไปแอวไหนมาของข้าวันเนี่ยไปหันป่ากะลูก
โอ
ไปวัดดอยแม่ปังกะครับ
้ ครับ
ไปวัดวิหารจีนตัวดู
ถ้าวันติดนี่มาต้าวันเสาร์นี่มาเลย
เออ
มันติดเฮียนอ่ะ
เออ ไปว่า นะมันเตรียมเข้าบ้านนะ มีใครอยู่ไหม
เสาร์เที่ยวเปิดเปิดอยู่กะราชภัฏอ่ะ
น้องเฮียนพยาป่ายอ่ะ
มีใครอยู่ไหม
อ๋อ
พี่พาเฮียนอย่างก็
ราชภัฏ
เฮียนอะไรอย่างอ่ะครับ
เอกภาษาไทย
อ๋อ คุณครูภาษาไทย
เจ้าเป็นเหรอ
เออตรงละเกี่ยวก้อยแบะ ผมเป็นคนเขียนผมอยู่เนี่ยก็เลยสอบอ่ะแม่ที่เรียนอย่างเงี้ย เรียนไหม ไม่ก็ไม่อยากของเรา เนี่ย นี่บอกว่าผมเอียงจ้า สั้นเปิดละ
มาใหม่นะหัวก่อนที่มันจะกินนะมันเลียก่อน
เออ
เลียหมดมัน ไม่ตัวคุณรวยที่ไหนอะต้องเลียหมดละ
เออมันเหมือนกล้าครบมันเย็น เออ มันก็เรามาหามากินน้ำเย็นนี่ มาตอนที่มันกินเลย
นี่เจ้าคือเราโต๊ะสามที่รอบละ
มันตึงแค่วีโวนะมันจะให้ครบง่ายๆไอติมมันอะ มันก็มันจะครบนี่ปนจะไหนละ
บ้านตัวมดเลยจ้า มันล่าไปแต่ทางเปิดหาเองมัน
เนี่ยมันก็โตใส่อกนะแก ไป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  กำกะ เออนั่น
ไอติมยั่วไหนหมดแล้ว
บอกว่ายังไม่กินจ้าแล้วเปิดหมดละ ปิด ยูทูบเบอร์
ไอ้หยังนี่ซูมหน่อยเหรอ
เออ ลงยูทูบเนอะ นี่ต้นคนกว่าเขาไปลงลงยูทูบเนอะ
กล้องบ่สวย เปิดเอาไว้พอคนเดียว <laughs> ฮะ
เออคนถามช่องยูทูบบอกบอกมั้ง
มีโชคเรื่องจริง มีโชคเรื่องจริง เอาจื่อแมวอย่ะ จื่อแมววิชันวิเชียรมาศ
เปิดวันนี้เร็วมาละมือ น่าพี่บอกไม่กี่มามาวัด ได้แก้วอ่ะเกมโมแถวอ่ะ มันมีไหนอ่ะ
มาใช่นี่ของไอ้เบี้ยว
โอ้เรื่องของเฮา
มาละมือเยอะมา
กล้องนี่แตกอะบะชาติ มา
มาเบียวไปหล่นมันมันหล่น
มาเหมือนกล้องคุณลูก ซัมซุงกับ iPhone มันต่างกันนะครับพี่น้อง
หูตะเกา